ยังไม่มาหรือมา มาอย่างเดียวอ่ะ
ไหนอ่ะเมียไปคลอดเหรอ คลอดยัง นู่นน่ะนี่ไงมาแล้วเขาบอกมานี่ไง
นั่นไงมาจริงๆไอ้เตี้ย
<laughs> มา
มา
ของแก่4 ตัว 5 ตัวแล้วมึง เนี่ยมาแล้ว
ไม่บอกมาอยู่นั่นแหละไอ้เราบอก
นี่แม่แอว ก็ตั้งถามจอมยุทธว่าเมียมาไม่มาบอก
ไหนอ่ะมีเมียเหรอ
โอ้ยเบนขี้เกียจเลย
โอ้ยจะมีลูกเป็นของตัวเองแล้ว
มาแล้วอันนี้ก็ดิ มาแล้วเหรอ นี่มาแล้ว
มึงไปหาให้เมียมันกินเถอะมึง
จอมยุทธ <laughs> มึงเลี้ยงลูกมึงนะ
แล้วอีกหน่อยนะลูกกี่ตัวมันก็ตามมาให้มึงเลี้ยงอีกอย่าไป
มาแล้ว ท้อง
ร้อน
มาแล้วมาแล้ว
เอามีหมูเตี้ยเอาหมูไปแจก
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เอา
มาแล้ว
เดี๋ยวค่อยถ่ายเอาหมูไปแจก
4 ตัวขึ้นแล้วเองอ่ะ จอมยุทธ มาดูผลงานเองดิ
จับมา5 ตัว 4 ตัว 5 ตัว
กินอีกแล้วอิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วเหรอกินอีกแล้ว